วันนี้เรามาพิชิต ดอยนะครับ วันนี้หลังบ้าน เล่าชีก๋วยนะครับ เป็นทางนี้จะเป็นหมู่บ้าน จะพือนะครับ ขึ้นมาตรงนี้สูงมาก โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจ หาต้นน้ำกันนะครับ ตอนนี้ ผมกำลังลงมาดูวิว วันนี้ <coughs> เราเอารถวิบากไปนะครับ <coughs> เจอวิบากแบบนี้ มันต้องเจอถนนอย่างนี้
นี่เนาะบัดนี้เนาะจะนายนี่เนาะ
อืม
นี่นี่ไปรถถ้าตายปัดรถนี่ว้าว คิวงามผมแม่
อันนี้เมื่อกี้ขึ้นมาเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเจออีก เดี๋ยวมีอีก ไม่ครึ่งแล้ว ตอนนี้เขยบุรีรัมย์สองเขย ไปด้วย นะครับ
เดี๋ยวไปรับเนี่ย
ยังไม่ครึ่งทางนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อใหม่